ร้านข้าวหน้าหมูย่างในตำนานนะครับ นี่เขาก็ย่างกับเตาถ่านอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เราสั่งไว้แล้วนะ
หอมมากเลย
สั่งเป็นชุดใช่ไหม นะ
เป็นเซตค่ะ
เป็นเซตเป็นเซต
หอมมากเลย
อันนี้เป็น ซุปมิโซะ
ซุปมิโซะ
นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ สลัดหรือว่า เต้าหู้แล้วแต่เลือกนะครับ แล้วก็มีผักดอง เดี๋ยวเปิดได้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ ได้กลิ่นไหมครับ กลิ่นไปตามวิดีโอเลย โอ้ ครับ แล้วก็วันนี้เรามี กับจิ้ม ปิ้งย่างซูกิชิมาด้วยนะครับ